ชลีอัญชลี วันทา วันทา อภิวาท
อัญชลี
วันทา อภิวาท
อัญชลี
อัญชลี
มองนี้มองนี้ วันทา
วันทา อภิวาท
อรหัง ดังๆลูกอะ
อรหังสัมมา
โท พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท ดังๆค่ะลูกสว่าง
สว่าง
มองนี้เจ้าคุณมองนี้
ตา
ทามดังๆค่ะลูกนมัสสามิ สุ ดังๆค่ะปฏิปัน เจ้าคุณดังๆ สัง พูดเตรียมตัว คำว่านั่งสมาธิลูก ดังๆค่ะ
สมาธิเป็นตัวแห่งเมตตา
สัพเพ
สัพเพสัตตา
ดังๆ
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ โตเจเจ็บตาย ด้วยกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้
อย่าได้มีเวร
อย่าได้
มีเวรแก่กันและกันเลย ดังค่ะลูกอภยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานิคา
อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่า
ชายลอย
สุข
ผีอัตนัน ไว้หาลันโด ก็มีความสุขใจ
จง สุขใจ
สุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้น
ให้พ้นจาก ทุกภัยทั้งสิ้นโฉม
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
สงบนิ่ง
เอาดังๆค่ะลูก เตรียมตัวสงบนิ่ง
เตรียมตัวสงบนิ่ง
เป็นเวลา
5 นาทีเพื่อระลึกถึง บิดามารดาครูอาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
หลับตาไว้